เมื่อคืนนี้หมาดๆเลยคุณผู้ชมหลังจากน้ำท่วมไปก็มีเรื่องสั่นสะเทือนอีกแล้วใช่ไหมพี่
ฮะ ทำไมอ่ะ คือที่เชียงใหม่เนี่ยมีแผ่นดินไหวคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
นะฮะ ไหวอยู่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง ริกเตอร์
ค่ะ
ถามว่าแรงไหมก็แรง
แรง
ถามว่าเบาไหมก็ไม่เบาแต่แรงมากไหมมันก็ระดับหนึ่งนะปกติเราจะคุ้นชินกับว่าเวลามีข่าวแผ่นดินไหวเนี่ยก็จะประมาณห้าริกเตอร์ up ขึ้น
หรือเจ็ดไปเลยอะไรเงี้ยอ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมแต่อันนี้คือก็แรงอ่ะแรงถึงขั้นว่าพวกแมวพวกอะไรอย่างเงี้ยวิ่งกันกระจัดกระจายเลยนะเออมีคลิปไหมเรามีคลิปไหมลองชมดูก่อนฮะเชิญฮะ
อืม โอ้โหกล้องสั่นเฮ้ยรู้สึกเหมือนกันนะ
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิอ่ะเดี๋ยวดูนะ ไม่ไม่แน่ใจว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะดูนะเดี๋ยวจะมีแมววิ่งเห็นไหม
โอ้โห อันนั้นอะไรนะ
เห็นไหมวิ่งไปเลยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีไม่แน่ใจมีคลิปอื่นๆอีกไหมที่แบบว่าแมวแบบวิ่งแบบตกใจมากๆอ่ะ เออเนี่ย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 อันนี้สุนัขมั้งเนี่ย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 ตกใจหมดเลยนะ
นี่ไง สุนัขสุนัข อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ แรงสั่นสะเทือนนี้นะฮะเกิดขึ้นประมาณสามวินาที
อ๋อ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะฮะ
วิ่งลงชั้นล่างไป
ทางกรมอุตุวิทยาเนี่ยนะฮะนิยมวิทยาเนี่ยบอกว่าเวลาประมาณตีสี่สามสิบหกนาทีนะฮะเกิดแผ่นดินไหวนะครับ
ค่ะ
จุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่บริเวณตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะขนาด สี่จุดหนึ่ง ริกเตอร์
ค่ะ
ความลึกประมาณสองกิโลเมตรนะฮะขณะที่กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวเนี่ยเขาบอกว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้นะได้รับแจ้งความรู้สึกนะฮะสั่นไหวในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอสันกำแพงอำเภอแม่ริมและอำเภอสันทรายรวมไปถึงอำเภอบ้านทิที่จังหวัดลำพูนคือลำพูนก็ไปถึงนะฮะที่พะเยาก็ไปถึงนะฮะขณะนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานความเสียหายนะนะฮะว่ามีส่วนไหนเสียหายมากแต่ว่าจากที่เห็นในภาพนะผู้ชมก็คือบ้านเรือนน่ะมีรอยแตกร้าว
ค่ะ โอ้เนี่ยฝ้าเพเยอ
อ่าฝ้าเฟอร์ฉีกขาดอะไรประมาณนี้นะฮะทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะฮะได้สั่งให้ทุกอำเภอนะครับเร่งตรวจสอบแล้วก็รายงานความเสียหายจากผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะฮะโลกออนไลน์นี่คือบอกเลยว่าอย่างที่เห็นนะฮะ
ค่ะ
คือมีคลิปแบบแชร์กันเยอะมาก
เพราะหลายคนก็ตกใจนะ เพราะบางทีสมัยก่อนนะเวลา เจ็ดจุดหนึ่ง ริกเตอร์อะไรเงี้ยมันสะเทือนถึงกรุงเทพเลยพี่จำได้ป่ะที่เราเคยรายงานกันไปอะค่ะ
ใช่ใช่ ถ้าหากว่าอยู่ตึกสูงๆอ่ะ
อาจจะรู้สึกได้แต่ทีนี้หลังๆเราอ่านข่าวเกี่ยวกับแผ่นดินไหวภาคเหนือบ่อยขึ้นเนาะพี่เนาะ
รับรู้ได้เลย ใช่ใช่
มันเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นรอยต่อของช่วงประเทศเพื่อนบ้านก็จะแผ่นดินไหวแล้วเราก็จะโดนผลกระทบทางเส้นภาคเหนือ
อืม นี่ยังดีนะมาประมาณสามวิน่าจะออกแนวแบบสะดุ้งอ่ะมาสะดุ้งหน่อยนึงถ้าหากว่าสั่นนานๆนี่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่เกิดแผ่นดินไหวคุณผู้ชมเกิดตอนตีสี่กว่าๆ
อืม ค่ะ ดึกแล้วด้วย
โดยมากคนนอนกันอยู่อ่ะ
ใช่ แต่เขาบอกว่าหลังจากนั้นมีรายงานว่าบางจุดบางพื้นที่มี
ฮะ
after shock เล็กน้อย ก็คือมีสั่นหลังจากนั้นตามมาเป็นระลอก
อืม นะฮะก็อ่ะช่วงนี้นะภัยพิบัติมันเยอะมากนะทั้งน้ำท่วมทั้งแผ่นดินไหวยังไงก็
อืม
เออก็รักธรรมชาติกันเยอะๆ
ใช
ตอบแทน่เขาบ้างธรรมชาติอะนะฮะ
นอกจากรักธรรมชาติแล้วก็เตรียมรับมือให้พร้อมด้วยดีกว่า เก็บเงินมีแบบเงินส่วนกลางไว้บ้าง แล้วก็อย่าใช้ชีวิตประมาทจนเกินไป
อืม
อะไรที่ไม่จำเป็นช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจมัน
ใช่ นะครับนะครับ
นะคะเข้าใจไหมอะไรที่ไม่จำเป็นช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเปย์ไปอะไรเยอะแยะ เข้าใจไหมคะ เก็บเงินไว้ดีกว่า
ไม่ได้ ผมต้องเปย์อย่างน้อยต้องเปย์หน่อย
เพราะว่า
นายเอนเตอร์เทนเขาครบรอบยี่สิบปีเดี๋ยวต้องไปเปย์เขานิดนึง
คุณเนี่ย คุณเนี่ยอืมทุเรียนหนามแหลมๆเลียมาเป็นขนุนแล้วนะ
นี่ <laughs> ครับผม
คุณเนี่ย
ครับผม
ไม่ธรรมดา
ครับแผลบแผลบแผลบเลย
โอ้โห